ทักทายสวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะมาตามต่อสิบบนกัน นะครับเพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้เราก็ได้ลงหลักร้อยไปให้กับเพื่อนๆไปแล้วใน ชุดที่เข้า สำหรับงวดนี้เราจะมาตามต่อหลักสิบบนกันนะครับเพื่อนๆ ก่อนอื่น มาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ด้วยนะครับเพราะทุกๆแนวทางอาจจะมีเข้ามีหลุดก็ได้นะครับที่สำคัญทางช่องเราไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดนะครับมาดูสูตรกันต่อเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับหลักสิบของเรา ก็คือ สูตรแรก ศูนย์ ห้า ห้า หก ก็ได้เท่ากับ ศูนย์ ห้า หก เจ็ด ก็จะได้เท่ากับ ห้า หก เจ็ด แปด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม มาดูสูตรที่สอง ก็จะได้เท่ากับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ตำแหน่งที่เข้าหลักสิบก็คือ ออกศูนย์หกตัวที่เข้าก็คือ เลขศูนย์ เราจะได้ดูเส้นทางการเดินของแนวทางนะครับสถิติก็สิบกว่างวดขึ้นไปนะครับสิบประมาณสิบหก สิบเจ็ดงวดแต่เราจะมาลงให้ดูแค่ นิดหน่อยนะครับเพื่อนๆงวดต่อไป เก้า หนึ่งบวกเก้าเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหกก็ได้เท่ากับ เท่ากับ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง นี้ ก็ได้เท่ากับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ตัวที่เข้าก็คือออกหกที่หกสอง ตัวที่เข้าก็คือเลขหกนะครับเพื่อนๆต่อไป หก สี่เป็นศูนย์ได้สอง ก็ได้เท่ากับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เท่ากับ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ออกที่หกห้านะครับเพื่อนตัวที่เข้าก็คือ เลขหก สถิติก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับสองสูตรนี้ทั้งหมดเราก็มีอยู่ประมาณสี่สูตรแต่เราจะคัดเน้นเฉพาะสูตรที่ว่าความน่าที่จะเป็นเท่านั้นนะครับเพื่อนๆเอามาลงแล้วก็จะหาวิธีตัดวิธีคัดสำหรับในสูตรบางสูตรตัวเลขก็ชนกันเยอะ บางบางงวดตัวเลขก็ชนกันไม่กี่ตัวนะครับเพื่อนๆแล้วแต่ละงวดจะไม่เหมือนกันเราต้องมาหาวิธีตัดวิธีคัดของเราอีกทีหนึ่งนะครับ มาดูกันว่าเราจะตัดเราจะคัดกันแบบไหน เจ็ดบวกแปดได้ห้า ห้าบวกหกได้ ห้าบวกหกได้หนึ่ง หนึ่งบวกห้าได้เท่ากับหก หก เจ็ด แปด เก้าศูนย์หนึ่ง แล้วก็ บวก อันนี้บวก หก ห้า เจ็ดแปด ตัวที่ออกก็คือ หกสอง คือตัวที่เข้านะครับเพื่อนๆมาดูงวดต่อไป สี่ หก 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 สิบสอง สองเป็นสี่ ก็ได้เท่ากับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เท่ากับ แปดบวกหกสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าถ้างวดไหนชนกันเยอะแบบนี้โอ้ยงานเข้าของเราเลยนะครับเพื่อนๆตัวที่เข้าก็คือเลขสี่ <coughs> ก็ งวดต่อไป ก็คือ ห้า บวกหก ห้าบวกหกได้หนึ่ง หนึ่ง บวกสี่ ได้ห้า ห้าบวกสี่ได้เก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ บวกหก เก้าศูนย์หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวที่เข้าก็คือเลขสอง <coughs> ก็คือเลขสองนะครับเพื่อนๆ หนึ่งแปดศูนย์หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก บวกหกเท่ากับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ตัวที่เข้าก็คือ สี่สามตัวเข้าคือเลขสี่ มาดู งวดก่อนหน้านี้ก็คือหก บวกเก้า ได้ห้า ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกสาม ได้เท่ากับสอง สอง สาม สี่ห้าหก สองสามสี่ห้าหกเจ็ด บวกหก หก หกสิบสอง สาม สี่ห้าหก เจ็ด วันนี้ออกที่ หกสามตัวที่เข้าก็คือ เลขหกนะครับเพื่อน ตัวคือเลขหก มาดูชุดแรกของเรา ชุดแรก ชุดแรกนี้ มาดูตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งที่สอง และตำแหน่งสุดท้าย จะไม่ค่อยเข้านะครับเพื่อนๆสำหรับชุดแรกก็คือตำแหน่งที่สองแล้วก็ตัวสุดท้ายเห็นไหมครับตัวที่สองตัวสุดท้ายตัวที่สองสุดท้ายตัวที่สองสุดท้าย สอง ก็ตัวสุดท้ายสองสุดท้ายสองสุดท้ายเราก็พอรู้แล้วนะครับว่าตำแหน่งที่ว่าความหน้าที่จะเป็นไปได้ยากก็คือตำแหน่งนี้มาดูสำหรับสูตร ที่สองกันตำแหน่งไหนที่ว่าไม่ค่อยมา ตำแหน่งไหนที่ว่าไม่ค่อยมาในสูตรที่สอง ก็คือ ตำแหน่งที่ สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตำแหน่งที่สาม ตำแหน่งที่สามจะไม่ค่อยมาเห็นไหมครับเพื่อน คือตำแหน่งไอชุดแรกคือตำแหน่งที่สอง แล้วก็ตำแหน่งที่ หก ส่วนสูตรที่สองตำแหน่งที่ สามเดี๋ยวดูอีกก่อนนะครับเพื่อนเพื่อที่เราจะไปตัดไปคัด นี้ตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้ นี้ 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 อันนี้นี่นี่ เราจะได้ไปดูในสูตรที่เราจะใช้จริงก็คือเราจะตัดไปเพื่อให้มันเหลือน้อยลงนะครับถ้าเกิดว่ามันชนกันเยอะเหมือนทุกๆงวดเราก็จะได้ตัดลง ได้นะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมอย่างงวดนี้ชนกันเราก็ตัดไปได้ถึงสามตัวเห็นไหมครับเพื่อน ก็นี้นี่นี่ นี่ โอเคเอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูงวด <coughs> ที่เราจะใช้จริงกันเลยนะครับทีนี้สถิติก็ เดินเข้ามาดีนะครับมาดู ที่เราจะใช้จริง ในงวดนี้กัน ว่าจะได้ชุดไหนตัวไหนจำตำแหน่งไว้ให้ดีนะครับเพื่อนๆตำแหน่งไหนที่ว่าไม่ค่อยมา ก็คือตำแหน่งแรกของของของเราก็คือ ศูนย์ พัน สิบหน่วย ก็จะได้อยู่ที่ เจ็ด บวกสามเป็นศูนย์ก็เหลือหก หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง <coughs> จำได้ไหมครับเพื่อนๆตำแหน่งไหน ตำแหน่งที่สองและก็สุดท้ายใช่ไหมครับเพื่อนๆเราจะคัดออกไปก่อนจะได้ให้มันเหลือน้อยชุดนะครับ เห็นไหมครับตำแหน่งที่สองและก็สุดท้าย <coughs> ตำแหน่งที่สองแล้วก็สุดท้ายก็จะก็จะเหลืออยู่หก แปด เก้า ศูนย์ทีนี้มาดูสูตรที่สองกันนะครับเพื่อนๆก็คือ นี่ บวกด้วยหก มันก็จะได้เท่ากับ ห้า เก้าบวกห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ส่วนชุดนี้ตำแหน่งที่เราจะตัดก็คือ ชุดนี้ ดังนั้นตัวที่ชนกัน <coughs> ที่ว่าเด่นๆนะครับเพื่อนๆก็คือ ตัวที่ชนกันนะครับ ก็คือ เลขหก ก็เลขเก้า ก็คือ หกเก้าศูนย์ หก เก้า ศูนย์ ส่วนคู่คี่ของเรานั้น ถ้าถ้าจะดูคู่คี่เอามาตัดด้วยคู่คี่ของเรานั้นมันก็จะเหลืออยู่แค่เลขเดียวนะครับเพื่อนๆสำหรับคู่คี่เดี๋ยวเราจะมาลง หลักสิบให้นะครับเพื่อนๆตัวที่ชนกันสำหรับหลักร้อยเราก็ได้ลงไปในชุดนี้แล้ว ส่วนหลักสิบของเราชนกันอยู่ที่หกเก้าศูนย์นะครับก็คือ <coughs> หก เก้า ศูนย์ เดี๋ยวมาตัดคู่คี่ของเรา ตัวเน้นสำหรับหลักร้อย เราได้เลขคู่นะครับ <coughs> เลขคู่ ก็จะเน้นอยู่ที่สองตัว ตัวแรกก็คือเลขศูนย์เด่นสุด แล้วก็ลองมาที่ เลขสอง แล้วก็ตัวนี้ก็ งวดนี้ผมจะไม่ใช้นะครับผมจะใช้อยู่แค่เลขศูนย์กับเลขสองก่อน ส่วนชุดหลักสิบของเราถ้าจะมาตัดคู่คี่ของเรานั้นมันก็จะเหลืออยู่แค่ เลขเดียวนะครับเพื่อนๆเพราะว่างวดนี้เขามาได้เลข คี่ ก็คือเห็นไหมครับเลขเก้า ชุดเดียวงั้นผมก็ขอฟัน หลักสิบเป็นที่เลขเก้านะครับเพื่อนๆตัวชน เราก็ ไม่ควรตัดทิ้งนะครับเดี๋ยวเราเอาไปประกบกับหลักหน่วยแล้วก็มาคัดมาจับด้วยแต้มของเราอีกทีหนึ่งยังไงยังไงก็เอาหลักสิบมาฝากก็จะได้อยู่ที่ เน้นไปที่เลขคี่ก็คือ เลขเก้าของเรานะครับเพื่อนๆสถิติก็ อย่างที่เห็นนะครับเดินมาแล้วสิบกว่างวดสิบหก สิบเจ็ดงวด ก็มาคัดมาเน้นให้แล้วก็มาตัดมาคัดออกให้เหลือน้อยชุด จะได้ไม่ต้อง เยอะ นะครับเพื่อนๆยังไงยังไงก็ เดี๋ยวรอดูไอ้หลักหน่วยของเรากันทีนี้หลักหน่วยงวดนี้เราจะใช้อยู่ประมาณสองชุดเหมือนกันนะครับเพราะว่าสถิติ ในชุดหลักหน่วยนั้นเดี๋ยวผมดูก่อนแป๊บนึง ผมไว้ไหนเนาะหลักหน่วยของเรา ชุดหลักหน่วยของเรานั้นเราจะใช้อยู่ประมาณ สามสี่ สูตรแต่ว่าเราจะมาคัดเน้นให้เอาแค่สองสูตรก็พอนะครับเพื่อนๆสำหรับงวดนี้สำหรับหลักหน่วยของเราเดี๋ยวคลิปต่อไป แล้วเรามาดูกันนะครับคลิปต่อไปแล้วเราค่อยมาดูกัน ไอ้ชุดหลักร้อยก็ได้ไปแล้วหลัก หลักร้อยก็ได้ไปแล้วหลักสิบก็ได้ไปแล้ว <coughs> ขอให้เข้าเหมือนงวดที่แล้วนะครับทีนี้เหลือหลักหน่วยเดี๋ยวค่อยมาพบเจอกันใหม่นะครับ ส่วนคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ